หลังจากตั้งศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องคุยก่อนนะครับว่าทำไมผมต้องตั้งศูนย์แล้วตั้งศูนย์เล่านะครับ คือเมื่อเราขับรถเนี่ยแล้วเราเก็บรายละเอียดได้เนี่ยครับแล้วรู้ว่า เอ๊ะข้างหน้านะครับ มันมีความรู้สึกนะครับ พวงมาลัยมันไวนะครับ ขับไม่สนุก พวงมาลัยไวไปก็ขับไม่สนุกนะครับ และการเก็บรอยต่อปูนซีเมนต์นะครับ ถ้ามันเขย่งหลังเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สนุกอีกนะครับ เนื่องจากกระบะ ก็คือพื้นฐานเป็นแหนบนะครับ จะโอเคนี่ผมเข้าใจนะครับ จะให้มันไปนุ่ม หรือว่ากิ๊บกิ๊บเหมือนรถเก๋งนี่ก็คงลำบาก แต่ถ้ารายละเอียดนี่ความรู้สึกว่าขับแล้วเนี่ยนะครับ มันมีการเขย่งที่ผมเนี่ยผมแก้เรื่องการเขย่งเนี่ยนะครับ ถ้ามันยังแก้ไม่ได้นะครับ ตั้งศูนย์ผมก็พูดตรงก็ตั้งอย่างคันนี้ก็ตั้งหลายที่อยู่นะครับ มันก็ยังไม่พอใจนะครับ มันยังไม่พอใจนะครับ วันนี้ผมบอกได้เลยว่า มันน่าจะจบที่สุดแล้วล่ะในในสิ่งที่ผม เคยขับมานะครับ สนับสนุนโดย MIT Tyre ลำปาง ตั้งศูนย์ขั้นเทพ รับแก้ปัญหารถดีดเด้ง เขย่งมุมทแยง พวงมาลัยสั่น ปัญหาช่วงล่างที่ไม่จบ ต้องที่ MIT Tyre ลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า โดยเฮียมิตร ประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี เรด rocco นะครับ บก.วันนี้จะมา แก้ปัญหาหลายอย่างนะครับ หนึ่งพวงมาลัยสั่นนะครับ ให้เฮียมิตร MIT Tyre จังหวัดลำปางลองขับดูแล้วนะครับ แกบอกหนึ่งมีพวงมาลัยสั่น มีเซซ้าย นะครับ แล้วก็มีการดิ้นของช่วงล่าง ซึ่งแก จับสังเกตได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาดูว่า ปัญหานั้นจะจบไปยังไงนะครับ ผมใช้ยางเดิมนะครับเฮียมิตรกำลังจะดูว่ายางสี่ล้อเนี่ยนะครับ ต้องดูด้วยสายตาและประสบการณ์ ยาง เส้นที่กลมที่สุดนะครับ เอามาต้องเอามาไว้ที่ล้อคู่หน้านะครับ ที่ล้อคู่หน้า เฮียมิตรขับแล้วบอกว่าขวานี่โอเค ซ้ายนี่รู้สึกว่ายัง ยังดิ้นอยู่นิดหนึ่งนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆนะครับ ซ้ายเยอะไปหน่อย แล้วพวงมาลัยเบาไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อ่าเฮียมิตรครับ ตอนนี้เฮียมิตรกำลังสันนิษฐานว่าปีกนกยุบยังไงไม่เท่ากันอะไรนะครับ ไม่เข้าใจครับ
ก็
อ่ะ ด้านซ้าย
ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายผมสงสัยว่ามัน การดีดของบูชเนี่ยข้างนี้มันเยอะข้างโน้นทำให้บกวิ่งแล้วมัน
อ๋อ การดีดของข้างซ้าย มากกว่าข้างขวานะครับ อ๋อ การดีดนี่มันเกี่ยวกับการขันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับขันแน่นตำแหน่งครับ
ตอนนี้เฮียมิตรนะครับกำลังวิเคราะห์นะครับอาการเกี่ยวกับเรื่องการดีดของปีกนกนะครับซ้ายและขวาไม่เท่ากันพูดง่ายๆนะครับด้วยประสบการณ์เฮียมิตรรู้เลยว่าด้านขวานี่ปกติ นะครับ ด้านซ้ายนี่ปีกนกดีดยุบไม่เท่ากับขวา นะครับแกมองแค่นี้แกก็มองออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดการนะครับตอนนี้ ซ้ายขวานี่ดีดเท่ากันละนะครับ โดยการปรับแต่งอะไรบางอย่างนะฮะ
อันนี้ดีรอดูดี
กระบวนการตั้งศูนย์นะครับที่รถบก. feeling ในการขับที่ยังไม่ลงตัวเดี๋ยวเฮียมิตรจะใช้วิธีการเอายางข้างหน้านะครับเลือกเส้นที่กลมที่สุด นะเฮียมิตรบอกเลือกเส้นที่กลมที่สุดมาจัดการใส่ที่ล้อคู่หน้าแกดูรู้เรียบร้อยแล้วว่า เส้นข้างหลังบก.กลมดีกว่าล้อข้างหน้าแกก็เลยเอาเส้นข้างหลังเดี๋ยวไปถ่วงนะครับนี่ครับไปถ่วงล้อ นะเลือกเส้นที่ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวแกจะมีสูตรในการปรับนะครับ เพื่อให้การกระพือของปีกนกด้านหน้าขวาแล้วก็ปีกนก ซ้าย ขึ้นลงเท่ากันนะ ก็ต้องใช้ประสบการณ์ของคนที่มีประสบการณ์ในการลองช่วงล่างนะครับ ผมเองก็พูดตรงๆก็รู้อย่างเดียวว่ารถรถมันขับยังไม่สนุกพอยังขับยังไม่สนุกมันก็ขึ้นอยู่กับการตั้งศูนย์ด้วย นะครับตั้งศูนย์มีการรายละเอียดของงานต้องอาศัยประสบการณ์เอานะครับ รถยนต์ถ้า feeling ในการขับยังไม่ดีไม่สนุก ขับแล้วจะเหนื่อย ขับแล้วจะเหนื่อยเดินทางไกลก็จะเหนื่อยนะครับ ยางเวลามันไม่กลมนะครับเฮียมิตรมันเกิดจากอะไรครับมันถึงไม่กลม
มันเกิดที่จากการผลิตเราแก้ไขไม่ได้
ครับ
เพราะผลิตมาเหมือนเราเราเราหล่ออะไรมาสักอย่างเนี่ยอาจจะโมหรือว่าบล็อกของมันเนี่ยมันไม่ มันอาจจะเก่าหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับครับ
แต่ผมสังเกตนะยางรุ่นไหนที่มันใช้โมเก่าๆอยู่เรื่อย มันจะเบี้ยว
ครับ แต่เฮียบอกว่าดันลอปนี่มันมีข้อดีคืออะไรนะมันไม่มีรอยต่อ
แต่นี่ ใช่ใช่ถือว่า
ใช่ไหม
ถือว่าดีแต่มันเป็นบางเส้น
ครับผมครับ
พอเป็นบางเส้น
เราก็จะใช้เทคนิคในการเลือกยางที่กลมที่สุดเอามาไว้ล้อคู่หน้านะครับ
ใช่ครับ
ในรถขับหลัง
ก็ทุกทุกทุกรถ
อ๋อทุกรถขับหน้าก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ดีที่สุดเลยนะ แต่ถ้าถ้าให้ดีที่สุดยางสี่เส้นมันน่าจะกลมเท่ากันหมดเราสลับยงสลับยางไม่ได้มีปัญหาไงประกอบ
ครับ ล้อแม็กในเฮียมิตรของ toyota เนี่ยอันเนี้ย มันหนักมากและตั้งเนี่ยไม่ได้เลย ตั้งตั้งแล้วล้มตั้งแล้วล้มเฮียมิตรว่ามันเกี่ยวข้องเรื่องเรื่องศูนย์ถ่วงด้วยอะไรไหม
ไม่ไม่เกี่ยวมัน มันหน้าแม็กมาอยู่อย่างนี้มันมันก็น้ำหนักก็ต้องล้มไปทางหน้าแม็กอยู่แล้ว
อ่า อ๋อครับครับแม็กที่เบา ไล่เบาขึ้นดีกับรถยนต์ไหมครับ ยางตัวเนี้ยแม็กตัวเนี้ยหนักมากเลย
ผมว่า
ถ้าเราเราไปหาแม็กเบาสมมุตินะมันจะดีขึ้นไหมในสัดส่วนที่วิศวกรเขาคำนวณแล้วเฮียมิตรว่า
คือคือเบาแต่ต้องแข็งแรงแต่ว่ามันมันสวนทางกันบอ
ครับ อืม
มันสวนทางกันเราต้องแลก ความเบากับราคาที่แพงขึ้นไม่คุ้ม
อ๋อครับครับเบาใช่ส่วนใหญ่แม็กเบาและแข็งแรงมันจะราคาสูง
เห็นไหมครับเห็นไหมเพราะเราเห็นว่า ราคาสูงเราแลกไม่คุ้มเดี๋ยวนี้เครื่องก็แรงแล้วนะครับเครื่องก็แรง
ครับ ครับ ครับ
ใช้ดีเซล ผมว่าผมว่าไม่ต่างเท่าไหร่
อืม
ถ้าเป็นผมผมไม่ผมไม่เลือกใช้ล้อเบาอย่างบางครั้งล้อเบาบางยี่ห้อทำมาไม่มาตรฐานนะครับมัน
อ่าครับครับ
มัน test เออมันจะมี test ข้างหลังเนี่ยงั้นเดี๋ยวผม
เพราะฉะนั้นก็คือแบกตัวเดิมก็โอเคถ้าเราต้องการอย่างราคาไล่เบาจริงๆอันนั้นก็ราคาสูงเราต้องรับได้ อาจจะเส้นละหมื่นเลยทีเดียว ตอนนี้จัดการนะครับในการปรับเปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็เข้าสู่กระบวนการตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์ เฮียมิตรนะครับ mit Tyre ก็ตรวจสอบนะครับในเรื่องของความสูง mit Tyre ก็จะอยู่บนถนนนะ ถนนเส้นนี้ก็คือด้านหน้าคือป่าขามนะครับป่าขามป่าขามนี่ถนนเส้นแม่เมาะนะครับไปตรงนี้ก็สารกลางนะครับลำปางแล้วก็ไปแม่เมาะ นี่ก็คือ mit Tyre จังหวัดลำปางนะครับ โดยเฮียมิตรผู้คำบอดกับประสบการณ์เรื่องการตั้งศูนย์ช่วงล่างมาสามสิบปีนะ ผมดูแล้วความละเอียดในการแก้ปัญหาท่านใดที่ ต้องการการประสิทธิภาพในการตั้งศูนย์หรือว่าแก้ไขปัญหาช่วงล่างดีดเด้งมันไม่ได้อยู่ที่การตั้งศูนย์อย่างเดียวนะครับ ก็รายละเอียดอยู่หลายอย่างนะครับ เรื่องมุมปีกนงปีกนกนะครับ เรื่องยางความกลมความมนของยางนะครับ
ไม่ต้องออกเลย ร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่า อืม แล้วก็พวงมาลัยแน่นตึงนะครับเนี่ยโยกแล้วมันจะแม่นเท่ากันแล้วเนี่ยครับ นะถ้าเราถ้าเราแบบ ตั้งช่วงล่างเท่ากันมันก็จะเท่า เท่าเท่าเป๊ะ เพราะนั้นมันก็จะแม่น เดี๋ยวประกอบขับรอบมันจะแม่นแต่ว่าผมยังไม่ได้แก้เซนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอบต้องทำ
อันนี้ยังยังไม่เกี่ยวเรื่องการตั้งศูนย์
ใช่ใช่ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้แก้เซ
ใช่ไหมครับอ่าเราเราดูเราเขาเรียกว่าอะไรแก้ไขเรื่องอะไรการดีด
การดีดคือช่วงล่างมันดูว่ามัน มันการดีดอะไรสัมพันธ์กันไหมโช๊คกับสปริงเนี่ยมันโอเคไหมอย่างเงี้ย
ครับ กระบวนการต่อมานะครับ ที่ mit Tyre จังหวัดลำปางครับ ก็คือการตั้งศูนย์ครับ เรื่องช่วงล่างนี้ผมก็บอกตรงๆว่าได้ลองขับแล้ว ภาพรวมผมเอาเฮียมิตรว่าเลยนะครับให้เฮียมิตรเซต นะครับช่วงล่างเต็มที่ตอนนี้ก็แก้ปัญหาในเรื่องของ การเขย่งนะครับ การเลี้ยว ที่มีปัญหาไม่เท่ากันนะครับขวาแน่นกว่าซ้าย แล้วก็ช่วงเช้าก็มีการเปลี่ยนลูกหมากด้วยนะครับเปลี่ยนหลายอย่างอยู่นะครับเปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างนะครับ ช่องซ่อมนะครับของ mit Tyre จังหวัดลำปางครับ สาขาใหม่ของเฮียมิตรนะครับ มีสองสาขานะครับอันนี้เป็นสาขา แยกปากขามตรงไปศาลากลางนะฮะ การทดสอบในการขับนะครับตอนนี้เฮียมิตรพบว่าความสูงเนี่ยศูนย์เนี่ยตั้งโอเคแล้วนะครับแต่ว่าความสูง ของ รถนะครับซ้ายกับขวานี่ไม่เท่ากันนะครับมันก็เลยทำให้มีการเซขวานิดหนึ่ง นะครับก็ต้องมีการจัดความสูงของ ข้างขวากับข้างซ้ายให้เท่ากันนะครับ โอ้งานตั้งศูนย์นี้ถือว่าเป็นงานที่พูดตรงๆก็ละเอียด นะครับละเอียดมากจริงๆครับ เพื่อที่จะให้ สมดุลในการขับขี่นะครับ รับได้ผมก็เลยบอกว่าเอาเกณฑ์ของเฮียมิตรเป็นพื้นฐานเลยนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับในการจัดในเรื่องของการขับเซซ้ายเซขวานะครับ ก็มีการสลับยางอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวาหลังจากที่แรก มีการขับแล้ว เบรกและสั่นนะครับเพราะยางข้าง หน้านี้ตอนแรกนะครับตอนนี้ยางข้างหน้าย้ายมาอยู่ข้างหลังคู่แล้วครับยางหลังย้ายไปข้างหน้าเพราะมันกลมกว่า แล้วก็มีการสับยางจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อจัดการเซ เพราะว่ายางนี้อาจจะมีการ สึกไม่เท่ากันนะครับ หลังจากตั้งศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องคุยก่อนนะครับว่าทำไมผมต้องตั้งศูนย์แล้วตั้งศูนย์เล่านะครับ คือเมื่อเราขับรถเนี่ยแล้วเราเก็บรายละเอียดได้เนี่ยครับแล้วรู้ว่าเอ๊ะข้างหน้านะครับมันมีความรู้สึกนะครับ พวงมาลัยมันไว นะครับขับไม่สนุกพวงมาลัยไวไปก็ขับไม่สนุกนะครับ และการเก็บรอยต่อปูนซีเมนต์นะครับถ้ามันเขย่งหลังเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สนุกอีกนะครับเนื่องจากกระบะ ก็คือพื้นฐานเป็นแหนบนะครับจะโอเคนี่ผมเข้าใจนะครับจะให้มันไปนุ่มหรือว่ากิ๊บกิ๊บเหมือนรถเก๋งนี่ก็คงลำบาก แต่ถ้ารายละเอียดนี่ความรู้สึกว่าขับแล้วเนี่ยนะครับ มันมีการเขย่งที่ผมเนี่ยผมแก้เรื่องการเขย่งเนี่ยนะครับ ถ้ามันยังแก้ไม่ได้นะครับตั้งศูนย์ผมก็พูดตรงก็ตั้งอย่างคันนี้ก็ตั้งหลายที่อยู่นะครับ มันก็ยังไม่พอใจนะครับมันยังไม่พอใจนะครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันน่าจะจบที่สุดแล้วล่ะในในสิ่งที่ผม เคยขับมานะครับอันนี้น้ำหนักบรรทุกไม่เอ่อมาคนเดียวนะครับสัมภาระยังไม่มีนะครับยังไม่หนักมากถ้าหนักจะขับสนุกกว่านี้อีกนะ เวลามันเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับเลี้ยวแล้วถ้าเกิดหลังมันดิ้นดิ้นนิดนิดเนี่ยนะครับ มันขับแล้วมันไม่มั่นใจเลยนะครับแล้วมันจะไม่สนุก นะฮะ คือถ้าเราสังเกตรอยต่อพวกนี้ได้นะครับนี่ผมก็ปิดช่องว่างของช่วงล่างมาหลายๆอย่างแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาจบเฮียมิตรไปค้นค้นนะครับค้นว่านะครับของผมนี่ปีกนกมันยกไม่เท่ากันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงการขันนะครับความสูงซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน แล้วก็จริงๆก็มีปัญหาร่วมๆเข้าไปด้วยนะครับเกี่ยวกับยางนะครับยางข้างหน้าของผมมันไม่กลมนะแกก็ต้องมองว่ายางชุดไหนนะครับในสี่ล้อนี่กลมที่สุดเอายางที่กลมที่สุดมาไว้ที่ล้อคู่หน้าก็สรุปเอายางข้างหน้าไปไว้ข้างหลัง นะครับเอายางข้างหลังมาไว้ข้างหน้ารอบแรกทำแล้วตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังจากเซซ้ายไปไปเซขวาพอแก้ด้วยการสลับยางนะครับ ดูตำแหน่งความสูงให้เท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมมาลองขับตอนนี้กำลังขับกลับเชียงใหม่นะครับ อยู่ตรงเส้นขุนตาลเนี่ยถนนรอยรอยต่อแตกๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยทางป่าๆอย่างเงี้ยปกติจะดิ้นไม่ใช่ดิ้นขึ้นแล้วดิ้นลงอย่างเงี้ยมันดิ้นแล้วหลังมันจะมีการเขย่าเขย่านิดๆนะครับ แล้วเลี้ยวนะครับมันจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับมีการดิ้นดิ้นขับแล้วไม่สนุกเลยนะฮะไม่สนุก คือช่วงล่างถ้าไม่สนุกเนี่ยนะครับแล้วขับแล้วมันจะเหนื่อย ยิ่งทางลงเขาด้วยนะครับทางลงเขาถ้าช่วงล่างรู้สึกว่ามัน มันไม่มั่นใจนะเราจะใช้เบรกเยอะท้ายสุดก็ไปกินผ้าเบรกอีกนะครับพอใช้เบรกเยอะแม้แต่เชนเกียร์นะครับเราจะไม่ค่อยกล้าเหวี่ยงเข้าโค้งมากไงครับเพราะว่าสมดุลรถมันอาจจะรู้สึกว่า เกิดความไม่มั่นใจ ถ้าสมดุลรถเกิดความมั่นใจขึ้นมานะครับเราก็จะใช้เบรกน้อยลงเรากล้าเหวี่ยงเข้าโค้งมากขึ้นรถอยู่ในความ balance นะครับที่ดีโอเคนะครับผมอาจจะ ไม่ได้คาดหวังถึงรถพวก เอส ยู วี นะครับ หรือรถเก๋ง แต่ผมถือว่าวันนี้เท่าที่ผมขับมานะเอออันนี้ช่วงช่วงล่างเป็น Iron Man ทั้งหมดนะ Iron Man ทั้งหมด ทั้งปีกนก สปริงแหนบโช๊คสี่ต้น แล้วผมเทียบกับ ชุดของ โอแมนอีมูที่ขับของคุณก๊อฟผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะฮะขับรายละเอียดแต่น้ำหนักรถมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยเวลาถนนตอนนี้ผมอยู่ลำปางนะฮะ อ่าเนี่ย ของเดิมมันจะไม่ได้ดิ้นอย่างนี้เวลาถนนเมืองไทยนะ เวลาถนนมันพังมันจะปะปะแล้วมันจะปะแบบปูดนะครับปะแบบปูดพอเราเจอไอ้ช่วงปูดเนี่ยแหละนะครับขับแล้ว ปุ๊บ เก็บการเก็บมันต้องขึ้นแล้วลงไม่ใช่ขึ้นขึ้นแล้วลงแล้วกึกกึกขึ้นแล้วลงกึกกึกโอ้โหอย่างนี้ขับไม่สนุกพอขับไม่สนุกก็จะเหนื่อยล้า ผมถือว่าโอเคนะช่วงล่างตอนนี้นะครับ เฮียมิตรเนี่ยนะครับแกเซ็ตได้ตั้งแต่รถเดิมๆเนี่ยแกบอกนะครับรถเดิมๆออกจากโรงงานมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ พี พี วี นะครับแล้วรู้สึกว่าเดิมๆโรงงานบางคนคิดว่าจะไปเปลี่ยนโช๊คเลยนะครับเปลี่ยนช่วงล่างเดิมเลย ลองมาปรึกษาแกก่อนนะครับแกอาจจะมีการขันมีการเซ็ตช่วงล่างให้ นะครับเพราะรถแต่ละคันออกจากโรงงานช่วงล่างก็อาจจะไม่เหมือนกันในการมันมีเทคนิคเรื่องการขันขันอีกนะขันน็อตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องตำแหน่งเรื่องการเยื้องของล้อหรืออะไรต่างๆนะครับลองมาปรึกษาแกดูหรือบางคนนะครับใส่ช่วงล่างมาแล้วนะครับหมดเงินไป เจ็ดแปด หมื่นแล้วมันก็ยังไม่จบอีกมันก็มีอีกนะครับ เจ็ดแปด หมื่นแล้วยังไม่จบมันก็มีอีกมันอาจจะมีรายละเอียดที่ต้องใช้การตั้งศูนย์ที่ advance ขึ้นไปอีกคือ ละเอียดถึงการมองหลายๆจุดนะครับทั้งล้อหน้านะครับการตั้งเนี่ยมันมีหลายอย่างนะนะครับการดูยางยางใหม่ๆมันก็มีช่วงของการต่อของยางนะครับในการปั๊มขึ้นรูปอีกนะนะครับต้องดูรูปทรงยางอีกหลายๆอย่างนะครับบางคนซื้อรถมารถใหม่ป้ายแดงพอขับขับไปเอ้ยทำไมหนึ่งร้อยยี่สิบพวงมาลัยสั่นนะครับ แกลองขับนะประสบการณ์สามสิบปีผมเลยบอกว่า เอางี้ตั้งแบบเฮียมิตรเลยนะตั้งแบบเฮียมิตรเฮียมิตรว่าเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาความรู้สึกของผมเอาเกณฑ์เฮียมิตรก่อนนะครับเออใช้ได้เพราะเกณฑ์ของผมอาจจะ แน่นอนไงผมประสบการณ์ในการตั้งศูนย์หรือว่าการขับรถในการลองโช๊คลองอะไรผมต้องน้อยกว่าแกนะเพราะแกเป็นร้านช่วงล่างไง นะครับ แกก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทางก็พูดง่ายโช๊คก็ หลากยี่ห้อแต่ถ้าแกถนัดที่สุดแกบอกโอแมน โอแมนอีมู ในโจในโตชาร์เจอร์ แกก็ถนัด ที่สุดนะครับแต่จริงๆแกก็จำหน่ายนะครับไอรอนแมนก็มีโปรเฟนเดอร์ก็มี ผมเองก็ประสบการณ์ก็มีแค่ ตัวนี้กับเมื่อก่อนก็มีประสบการณ์อีกยี่ห้อหนึ่งมาก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็มาตรงนี้นะครับอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อาจจะไปกับอีกยี่ห้อหนึ่งเพื่อประสบการณ์ก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการ การติดตั้งด้วยนะ อย่างปีกนกเนี่ยนะแกบอกเนี่ยปรับองศาเนี่ยเยื้องเนี่ยทำไมมันต้องต้องเยื้องปรับองศาเยื้องมาก็เพราะว่า มันต้องมีการหลบเรื่องโช๊คเรื่องสปริงอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมากนะ เอาไปว่าถ้าขับแล้วมัน ผลลัพธ์มันออกอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ผมขับทางไกลได้ดียิ่งขึ้นนะครับขับแล้วไม่เหนื่อยนะครับรถยนต์ถ้าจะขับแล้วไม่เหนื่อยนะครับมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะฮะช่วงล่างดี นะครับช่วงล่างดี firm ไม่ดิ้นนะครับยางที่ดีคุณภาพที่ดียางที่นุ่มขับทางไกลเราต้องการนุ่มนะครับไม่สะท้านแข็งนะ อ่าช่วงล่างที่ดีต้องไม่นุ่มเกินไปนะครับเวลาเลี้ยวต้องมีแรงที่จะสู้แล้วรู้สึกมันไม่เขย่งหรือว่าโอ้โหมันย้วยจนยวบลงไปอย่างเงี้ยช่วงลงเขาอย่างเงี้ยนะครับอ่ะถ้าผมก้าวเหวี่ยงเข้าไปเนี่ยผมก็จะใช้ นะครับใช้เบรกน้อยอันนี้ลงเขาขุนตาลพอดีนะครับถ้าผมลงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงลงเขาขุนตาล อย่างเนี้ยโค้งที่เขาเตือนใช้เกียร์ต่ำเนี่ยผมจะลองเบี่ยงเขาแรงๆถ้าเกิดไม่หวิวขึ้นมาเนี่ยนะครับเชนหน่อย เนี่ยมันจะกดได้ดียิ่งขึ้นนี่เกียร์สี่นะครับเกียร์สี่รอบไป สองพันห้าร้อย รอบนะครับความเร็วหนึ่งร้อยสิบ อ้าวฝนตกเว้ย เออเนี่ยหลังหลังมันทำได้ดีขึ้นน่ะนะครับเราต้องมั่นใจเฮมิดบอกไม่เกี่ยวกับหลังเลยมันอยู่ที่หน้า balance ไม่ดีเซตมาไม่ดีนะครับมันต้องดูละเอียดหลายๆอย่างแกบอกนะครับต้องดูข้างหน้ามุมความสูงการปรับนะครับดูลูกเบี้ยวนะดูตำแหน่งอะไรต่างๆหลายอย่างแล้วก็มาขับไอ้ตรงมาขับเนี่ยนะครับแกบอกว่าถ้าตั้งศูนย์ทั่วๆไปช่างคนอื่นก็ของแกก็มาสามารถที่จะมา ดูแลได้แต่ทั้งงานที่ต้องการละเอียดละเอียดนะครับแล้วก็ปัญหาที่ คนที่รู้สึกว่าจับแล้วมันไม่จบนะครับแกบอกแกมาดูแลให้นะครับแกมาดูแลเองโดยตรงเลยนะฮะ ฝนตกใหม่ๆนี่ผมต้องช้าหน่อยนะครับมันจะลื่นผมว่าจริงๆบิดมา สี่ เอช ก็ได้ นะครับ ปล่อยรถหลังที่กดดันผมออกไปก่อนนะครับถึงจะคุยได้นะถ้ากดดันผมลงเขาด้วยผมเครียดนะคุยลำบากเพราะต้องเลเลเขาด้วย โอ้งานนี้ผมถือว่าจบนะถ้าผมจะให้ดีกว่านี้ก็คือคงต้องไปว่าในเรื่องของชุดของยางละนะครับยางผมตัวนี้มันก็พอสมควรละนะครับปีนี้ก็ติดรถมาก็ปีก็สองปีกว่านะครับแต่กิโลยังยังยังไม่เยอะน่าจะวิ่งวิ่งอยู่ประมาณสักชุดนี้นะ วิ่งวิ่งอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก สี่หมื่น สี่หมื่นกิโลหรือเปล่านะครับผมมียางหลายชุดจนงงไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้จดเลขไมล์ของแต่ละแต่ละเส้นไว้ด้วยว่าใช้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าช่วงหน้าฝนผมก็ถอดชุดนี้ออกแล้วก็ใช้เป็น ยางมัทเทเลนแทนนะ ตัวนี้เป็นยางดันลอปตัวที่ติดรถนะครับยางดันลอปตัวนี้ไม่ใช่ยาง เอ ที นะแต่ข้างๆมันเขียน เอ ที นะ นะครับ เฮียมิตรแกเป็นตัวแทนดันลอปนะครับ เอ ที ตัวนี้ไม่ได้แทนความหมาย Always Terrain มันเป็น เอ่อเหมือนกับสัญลักษณ์แม่แล้วเขียนสัญลักษณ์ เอ ที ก็ทำให้เราเข้าใจผิด นะดอกจริงๆมันกระเดียดไปทางเรียบเลยล่ะนะฮะ ผมก็ ยังคิดว่ามันเป็นทางเรียบเลยล่ะนะครับ ผมก็เข้าใจผิดนะฮะแต่ก็สงสัยเพราะว่ายาง Revo rocco ตัวใหม่ลายเหมือนกันเลยแต่ข้างๆเขียน P P ปตท P แล้วก็ T อะไรวะ P T สรุปมันไม่เกี่ยวเลย แม่ขับสนุกขึ้นแล้วก็ดีนะครับเวลารถขับสนุกขึ้นเดินทางไกลก็ขับได้ดีขึ้นนะครับสบายขึ้น มั่นใจขึ้น ไม่เหนื่อยล้านะที่เมื่อกี้ผมบอกนะรถยนต์นะฮะ อีกอันนึงก็คืออัตราเร่งนะฮะอัตราเร่งคันนี้ ผมก็ยังเดิมๆอยู่ตลอดนะเดิมๆถามว่าขับโอเคไหมก็โอเคนะใช้กับกอง บี เอ็ม ซี นะฮะ snorkel สูตรได้แรงขึ้นกอง บี เอ็ม ซี นะครับแต่ผมมีกองสองชุดนะกองกองของศูนย์ก็มีก็พกไปพกมานะครับติดรถไว้ แต่ให้สนุกกว่านี้นะครับผมว่าตัวใหม่อ่ะสองร้อยสี่แรงม้าขับสนุกกว่านี้นะครับอีกหน่อยรถเจนหน้านะครับ ถ้า Raptor เรียกไปที่สองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับอีกหน่อยตลาดก็ รถเจนหน้าว่าคุยกันที่ประมาณสองร้อยสิบแรงม้าสองร้อยยี่สิบแรงม้าแล้วนะครับตรงนั้นก็สบายแรงม้าเยอะๆแรงบิด เยอะๆขับก็จะสนุกขึ้นนะฮะ ประสานกับช่วงล่างดีๆโอ้โหพลิ้วเลยนะ ขับไกลรถสูงนะครับมองได้ไกลเห็นได้เคลียร์เข้าโค้งมั่นใจขึ้น อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้นมาอีกในระหว่างที่ขับก็จะมาเรียนในรอยต่อแล้วเลี้ยวด้วยรอยต่อแล้วโค้งด้วยเก็บได้ดีขึ้น อ่าภูมิใจ ได้แก้ปัญหาสักทีนะครับไม่งั้น เดี๋ยวผมมีโครงการที่จะล่องใต้นะครับเชียงใหม่ไปใต้คิดดูแล้วกัน ไกล ถ้าขับ แล้วไม่เพลียเพราะทุกอย่างดีหมดมันก็ทำให้เรา เที่ยวไกลๆได้ ปิดนี้พาลูกพาเมียไปเที่ยวครับ ปิดเทอมลูกปิดเทอมหน้าร้อนหน้าร้อนต้องไปทะเลทะเลครับผม สนับสนุนโดย M I T Tyre ลำปาง ตั้งศูนย์ขั้นเทพ รับแก้ปัญหารถดีดเด้ง เขย่งมุมทแยง พวงมาลัยสั่น ปัญหาช่วงล่างที่ไม่จบ ต้องที่ M I T Tyre ลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า โดยเฮียมิตร ประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี